สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับนี่เป็นแมตช์ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยและจับตาดูนะครับมีผมอดิศร ทุ่งยาและคุณวิศักดิ์ นินกัดร่วมกันบรรยายทีมจากเยอรมันครับ
ก็เป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงทีมหนึ่งในโลกนะครับ ล่าสุดนี่ได้ทริปเปิลแชมป์
ผู้ตัดสินบอกว่าฟรีคิก คาวาฮาว เมมฟิสเดปายฟิมิโน ไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับมองหาเป้าหมายแล้วผ่านบอล กองหลังเข้ามาแล้วนะครับแล้วตัดบอลได้ครับ ทำได้ดีสำหรับทีมของเขาโมดริช วาราน คูตินโยเมมฟิสเดปายเขาแย่งบอลได้น่าจะเป็นโอกาสนะครับตรงนี้ เขาได้จังหวะแล้วนิ่งมากครับจังหวะนี้
นั่นแหละครับเราคาดว่าเขาต้องทำได้เขาเหนือชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
บาเยิร์นตามหลังครับ โมดริช ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุก แฮร์รี่เคน เมมฟิสเดปาย ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้วคุณสินตัดองตาข่ายครับประตูนี้ดูพวกเขาดีใจกันนะครับคุณวิศักดิ์
เยี่ยมมากแฟนบอลก็สนุกเหนือชั้นจริงๆ
เขาซัดคนเดียวไปสองประตูนะครับคุ้มค่ากับเงินจริงๆและก็เป็นสองต่อศูนย์ครับ พวกเขาสามารถโจมตีได้ผู้ตัดสินตะโกนแล้วว่าฟรีคิก แฮร์รี่เคน โมฮัมเหม็ดซาลาห์เขาแย่งบอลได้ ชาคิลี่แย่งบอลมาได้ครับ ในช่วงเวลาที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับพวกเขาได้แชมป์สามปีติดต่อกันในยุคยูโรเปียนคัพเดิม ก็ถือได้ว่าบาเยิร์นนั้นได้สร้างทีมแชมป์โลกให้กับเยอรมันนะครับซึ่งยังเป็นเยอรมันตะวันตกอยู่สุดยอดมากๆครับ โอ้โหจังหวะนี้บอลยังอยู่นะครับ เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ โอ้โหเข้าปะทะได้แข็งแกร่งอะไรอย่างนั้นครับ อาเยนล็อบเบน โอ้โหเข้าได้สวยครับไม่งั้นเป็นเรื่องแน่นอน ถ้ากองหลังโอกาสงามมาแล้วครับ เขาให้ได้ลูกนิ่งครับ โอ้ยหลุดครับเขาต้องทำได้ครับผู้รักษาประตูต้องมาครับป้องกันได้อีกแล้วครับและจังหวะนี้เป็นเตะมุมโอกาสมาแล้วครับจังหวะเตะมุม ผู้รักษาประตูทำได้ดีมากครับ ฟองลิเบอรี่
There'll be at least an extra two minutes of added time.
มี พื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอน นี้ พวกเขาเซ็งกันแล้วครับสองคนนี้คุณวิศักดิ์ดูนะครับ
นั่นแหละครับผมคิดว่าเขาควรให้บอลกับเพื่อน
อ่านเกมขาดนะครับแล้วก็ตัดบอลออกไปได้แฮร์รี่เคน
Now, please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
เอาละ ครับผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมดครึ่งแรกครับ คุณวิศักดิ์ ครับเกมนี้เป็นยังไงบ้าง ครับ เคลียร์บอลแล้วนะครับ ในครึ่งหลังเมมฟิสเดปาย อัดเข้าไปเต็มๆเลยนะครับไม่มีเสียงนกหวีดครับนั่นแหละผู้ตัดสินให้ฟรีคิก เมมฟิสเดปาย ผู้รักษาประตูครับมาแล้วครับ ง่ายเหลือเกินครับมาถึงก่อน ผู้รักษาประตูคนนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับเชื่อว่าเขามีความสามารถในการเล่นบอลด้วยเท้าครับ อาเยลอบเบน จัดการจังหวะนี้ไว้ได้ครับผู้รักษาประตู โอ้ยเข้าบอลดีครับบอลหลุดแล้วใครได้ ริเบรี่ บอลหลุดไปครับเข้าปะทะได้ดี การสนับสนุนการเล่นที่ดีนะครับนั่นก็คือการวิ่งโดยไม่มีบอล เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับวันนี้ผ่านบอลแย่มากครับ เขาแย่งบอลได้ อ่านเกมขาดจริงๆครับแล้วก็ดักเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมครับผู้ตัดสินบอกว่าฟรีคิก ไม่ต้องเสียเวลาในการเตะฟรีคิกครับจังหวะนี้และเขาก็ได้บอลกลับมานะครับ มักซี่โรดริเกส มิโลสลาฟโคเซ่มีพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ super save เลยนะครับ เทคนิคยอดเยี่ยมครับเข้าแย่งแล้วเก็บบอลไว้ได้ เขาแย่งบอลได้ โล่งแล้วครับ และแล้วก็เป็นจังหวะยิงครับและเป็นประตูของบาเยิร์นผู้รักษาประตูพุ่งไม่ถึงนะครับ
ใช่แล้วครับยิงผ่านมือเข้าไปตรงตะข่าย
เอาละครับตอนนี้สองต่อหนึ่งครับ
Amos Hertzman, please contact the nearest steward.
โมฮัมเหม็ดซาร่า รัน ยามา
Amos Hertzman.
คูตินโย ชาคิลี่ มิโลสลาฟโครเซ่ฟองลิเบอรี่ สเตฟานเดอเฟต ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุกดูนะครับพวกเขาทำให้คู่แข่งต้องคอยไล่บอลนะครับแล้วหาบอลไม่เจอครับ โอ้โหนี่ถ้าผ่านบอลได้ขนาดนี้แล้วมีโอกาสชนะครับ
การผ่านบอลเป็นหัวใจของเกม
ได้ประตูจบได้เยี่ยมมากครับคุณวิศักดิ์เขาทำได้ดีจริงๆ
ผมชอบนักเตะคนนี้เอามากๆครับคุณอดิศรเขายิงประตูได้ง่ายมาก
ผลของการแข่งขันครับสามต่อหนึ่งครับ คาวาฮาว แฮร์รี่เคน กองหลังพยายามเข้าสกัดครับแต่แย่งบอลไม่ได้นะครับ แนวรุกทำได้ดีครับอีกสี่นาทีที่เหลือครับ เซคิโอ มักซี่โรดิเกส ประสานงานกันยอดเยี่ยมครับก็คงไม่ทำอันตรายผู้รักษาประตูเท่าไหร่ครับ เอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ กองหลังทำได้ดีมากๆครับหยุดเกมครับเบรกไม่ให้เดินหน้า
After the game, the visiting supporters will find their bus parked right.
ผู้ตัดสิน ยุติเกม เรียบร้อย ผู้จัดการ